สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอัลเบอร์ตานะครับ อ่า คลิปนี้ผมจะมา อ่า ให้ดูนะครับ วิธีทำ quest การเปลี่ยนสีผมนะครับผม ก็ถ้าใครอยากแบบสะดวกหน่อยก็คือไปซื้อสีผมที่มันผสมแล้ว จากคนที่แบบเปิด Overbox แล้วได้มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะ Overbox มันได้พวกสีผมบ่อยนะครับ ถ้าใครอยากจะ รู้วิธีทำตั้งแต่ต้นเลยอย่างงี้ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูคลิปไปด้วยกันนะครับผม อ่าโอเคครับ ก็ตอนนี้เราอยู่อัลเบอร์ตาใช่ไหมครับ ก็มาที่บ้านหลังด้านบนนะครับ บนสุดเลยนะครับ บ้านหลังใหญ่ๆด้านบนเนี่ยนะครับ ก็ดูสังเกตง่ายหน้าบ้านจะมีลุงแก่ๆคนนี้นั่งอยู่นะครับ เราก็เดินเข้าไปนะฮะ อ่า อันนี้ก็เริ่มกันตั้งแต่ทำน้ำยาเลยนะครับผม อ่า พอเข้ามาในบ้านปุ๊บก็ขึ้นมาชั้นสองนะครับ แล้วก็ อ่า เดินไปห้องที่สองครับ ห้องด้านล่างนะครับผม เข้าไป อ่า เข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวด้านในสุดนะครับผม นี่แล้วก็ถามว่าเล่าเกี่ยวกับ solution อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่า แล้วเขาก็จะบอกว่าให้ไปหาข้อมูลที่เมืองกิฟเฟนต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ไปกิฟเฟนต่อเลยนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้เลเวลผม ถึงช่วงที่เปลี่ยนเป็นรถเข็นดอกไม้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บเลเวลเพื่อให้ได้เป็นรถเข็นหมีอยู่นะครับ หวังว่าจะได้รถเข็นในเร็ววันนะฮะ อีก กี่เวลวะสี่เวลนะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมันมันจะเปลี่ยนรถเข็นตอน เลเวลแปดสิบนะครับ จะได้รถเข็นหมีออกมานะฮะ อ่า เดี๋ยวเรา นั่งเรือไปเมืองนักดาบกันนะครับ แล้วก็วาร์ปต่อจากนักดาบไป อ่า กิฟเฟนต่อนะฮะ อ่า ไปครับไปครับ อ่า ไม่มี เอ บี ก็ลำบากอย่างนี้แหละครับ เดินไกลหน่อยนะฮะ นี่ครับ อ่า นั่งเรือไปนะฮะ นั่งเรือไปเสร็จปุ๊บ ก็วาร์ปต่อไปกิฟเฟนต่อนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ยังเป็นเมืองที่คึกคักเหมือนเดิมนะครับ มีคนหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่มาครับ นี่วาร์ปไปกิฟเฟน อ่ะ ถึงกิฟเฟนแล้วนะครับ ก็ มาทางขวานะครับ ทางขวา ทางขวานะฮะ เดินมาทางขวา เดี๋ยวจะมี เอ็น พี ซี ให้คุยนะครับ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะฮะ จำได้แค่ว่ามันอยู่ทางขวานี่แหละ อ่า ตัวนี้ครับ อยู่ใกล้ๆเสา นี่ครับ ทำไมมาแอบข้างเสาเนี่ยฮะ อ่า แล้วก็ถามต่อว่า ถามเรื่องมอร์เกนนะฮะ อ่า แล้วเราก็ไปสมาคม blacksmith นะครับ ชั้นสอง ไปครับ นี่ครับ สมาคม blacksmith อยู่นี้นะครับ อยู่ตรงขวาล่างนะครับ ของเมืองกิฟเฟนนะฮะ อ่า ขึ้นไปชั้นสองเลยครับ นี่ อ้าว ไม่ใช่ผิดตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเข้ามาอีกห้องหนึ่ง นี่ครับ ด็อกเตอร์หัวล้านนี่ครับ นี่แล้วก็เขียนว่าถามเรื่องการค้นคว้านะครับผม นี่มันจะมีน้ำยาสองอันนะครับ เป็นอันนี้คืออะไรเนี่ย Counteragent กับ Mixture นะครับ ก็อ่าผมจะทำสีส้มนะครับ คือมันใช้น้ำยาทั้งสองอันนี่แหละ เดี๋ยวผมก็เลือกเอาไปก่อนเลยนะครับ อ่า อ่า ได้แล้วนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ อ้าว กดผิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกใหม่ เลือกใหม่ โอเค นี่ครับ น้ำยาสองอันนี้นะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ อ่า วัตถุดิบที่มันจะใช้ก็คือแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็น้ำยาสีฟ้าฟ้าหลอดสีฟ้านะครับ สำหรับทำอันนี้นะ นี่น้ำยาหลอดสีฟ้าสำหรับทำไออะไรเนี่ย Mixture Mixture Mixer เออ แล้วก็น้ำยาหลอดสีแดงๆที่ drop จาก Hydra นะครับ เอาไว้ทำอันนี้นะครับผม Counteragent โอเค ได้สองอันนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะไปทำตัวสีที่ใช้ย้อมกันนะครับ ไอ้นี่เป็นแค่สารประกอบในการย้อมผมนะครับ เราต้องไปทำสีต่างหากนะฮะ มีใครไปมองบ้างไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีก็ต้องว่าไปเองนะครับ เสียตังค์ ไม่มี มีแต่พรอ่า ถึงพรแล้วนะครับ ถึงพรเสร็จปุ๊บก็ว้าไปมอลอกต่อนะครับ เข้าไปในเมืองมอลอกเลยนะฮะปึ๊บ นี่ครับ อ่า ไอ้พวกน้ำยาสองอันเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าเราเคยทำครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องไปเดินที่อัลเบอร์ต้าใหม่นะครับ ก็คือไปคุยกับด็อกเตอร์คน คนเมื่อกี้เลยนะฮะ เอาวัตถุดิบไปให้เขาแล้วเขาก็ทำให้นะครับผม อ่า พอมาถึงเมืองมอลอกใช่ไหมครับ ก็เดินขึ้นมาด้านบนนะฮะ ตรงห้อง พี วี พี ของเมืองมอลอกครับ มุมขวาบนนะครับ ผมเข้าไปปุ๊บ ไหนว่า น่าจะชั้นสองนะ อ้าว ไม่เจอ เอ็น พี ซี อยู่หนใด นี่ครับ ตัวนี้ครับ ช่างทำสีย้อม จาวาดูริฮาน น่าจะอ่านอย่างนั้นนะ โอเค ผมอยากทำสีส้มนะครับ นี่ครับ สีส้มเนี่ยมันจะใช้ อ่า red herb ยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็ yellow herb ยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็เหมือนจะใช้ขวดอีกอันนึงนะ แล้วก็น้ำยาสองอันนี้อย่างละอันนะครับผม นี่ครับ มันก็เขียนบอกไปนะครับ แล้วก็จ่ายเงินให้มัน ห้าพัน zeny นะครับ ปุ๊บ เราก็ได้แล้วครับ นี่ครับ น้ำยาสีส้มนะครับผม อ่า โอเค หลังจากได้น้ำยาสีส้มมาแล้วปุ๊บ เราก็จะไปทำการย้อมสีกันนะครับ ที่จริงแล้ว เอ่อ ไปซื้อไอ้ยาย้อมสีที่มันสำเร็จรูปมาก็ได้ครับ พวกเพราะคนที่มันเปิด overblock บ่อยๆเนี่ย มันจะได้พวกนี้เยอะนะครับ ขายกันถูกมากนะครับ แค่อันละไม่กี่หมื่นครับ บางทีก็สองหมื่นสามหมื่นแค่นั้นก็มีแล้วครับ สิบเค ก็มีนะ บางทีก็เคยเจอนะครับ ก็ถ้าแบบอยากสะดวกสะดวกก็ไปเอา <laughs> ซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องมานั่งทำนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ ทำให้รู้ไว้นะครับ ก็คลิปนี้มันคือมันทำมายังไงนะฮะ อ่า หลังจากได้น้ำยาแล้วเราก็ไปเมืองพอนเตล่านะครับผม เราจะไปย้อมสีผมกันนะครับผม นี่ถอดหมวกก่อน อ่า เพื่อความเท่นะครับ นี่ครับ มาพอนเตล่าปุ๊บก็มาที่อาคารตรงนี้นะครับ อาคารที่มุมซ้าย ซ้ายล่าง นี่เข้าไปเลยครับ อ่า อันนี้ผมมันสีน้ำตาลใช่ไหม นี่ไง เข้ามาปุ๊บก็จะคุยกับ เอ็น พี ซี ผู้หญิงตัวนี้นะครับ ก็บอกว่าย้อมสีผมนะครับ ย้อมเป็นสีส้ม อ่า เดี๋ยวก่อน ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็น before นะครับ เดี๋ยวเรามาทำ after กันนะฮะ ปึ๊บ ฟ้าบ นี่ครับผม เป็นยังไงบ้าง หัวเหลืองมาเชียวนะครับ ก็ไอเทมไอสีของเราก็ที่มีก็จะหายไปนะครับ เอ็น พี ซี ก็จะยึดไปนะครับ เอามาย้อมหัวให้เราแล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ quest ยาย้อมสีผมนะครับ ก็คือถ้าใครอยากสะดวกก็คือไปซื้อสีที่มันสำเร็จรูปแล้วนะครับ ก็มาย้อมกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่บ้านที่พอนเตล่านะครับ ทางซ้ายล่างนะครับผม นี่ครับ อยากได้สีอะไรก็มาย้อมมาเลยนะครับ สีดำ สีแดง สีเขียวก็มีนะครับ สีขาวก็มีมีมีหลายสีเลยอ่ะก็ลองไปเลือกๆดูนะครับผม อ่าโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ quest ยาย้อมสีผมแบบตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะก็ใคร อ่าอย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับถ้าใครอยากสนใจอยากสนับสนุนช่อง Donate ก็ได้นะครับก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับหรือไม่ก็ ทักมาในเฟซแฟนเพจก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมสนับสนุนช่องให้อยู่รอดต่อไปนะครับโอเคครับก็วันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ